สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ พี่น้องทุกท่านที่รับชมวิดีโอผมอยู่ตอนนี้นะครับ ปีหมูแล้วปี 2019 นะฮะ วันนี้เรามาเริ่มต้นวิดีโอแรกของปีกับเกม Monster Hunter World กันนะครับ วันนี้เรามี quest พิเศษที่มีให้เล่นเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ชื่อ quest ว่า Moss Vinin and Dinin ให้กำจัดหมูป่า 5 ตัว HR 11 ขึ้นไป faint ได้ถึง 9 ครั้งเลยนะฮะ ผมไม่ใช่สไปเดอร์แมนแต่ Spider Sense Tingling แล้ว now แล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลใน quest นี้นะฮะ เอาล่ะ มันจะมี Elder Dragon มันจะมีตัวอะไรอยู่ใน map นี้หรือไงทำไมมันถึงต้อง faint ตั้ง 9 รอบเลยวะ มันไม่ใช่ Arena Quest นะ Holy shit โอ้ ตอนแรกเราก็มองไกลๆ มันก็ตัวเล็กนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ นี่มันจากการ์ดมันยังไม่ได้ขนาดนี้เลย โอ้ยแค่ดุด้วย aggressive ด้วย โอ้โห เลือด ฟันทีเข้าหน่อๆเลยเว้ย ผมรู้สึกว่าโอ้ว่าละทำไมมัน faint 9กูว่าละเชี่ย ดอกเดียวตาย เดี๋ยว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 ในตลอดชีวิตที่ผมเล่นเกมนี้นะ เล่นมาเป็นร้อยๆชั่วโมง ผมตายกับทุกสิ่งที่เป็นไปได้ที่มันพอจะทำร้ายผมนะ แต่ผมไม่เคยตายกับไอหมูโสโครกนี่มาก่อนเลยนะ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าคลุมนาโนเทคโนโลยีมาใส่โดยด่วนเลย มันจะหลบได้ปะวะ ผ้าคลุมพิเศษ โอ้ my god โอ้โห โอเค ผมพอจะเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็น damage ที่ทำให้เราไม่แบบกระเด็น แล้วผ้าคลุมมันไม่กันนะแต่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงจะเติมทูอะไรขนาดนั้น คือตัวมึงใหญ่ก็โหดแล้วนะ นี่มึง one hit kill อีกต่างหากนะ โอ้ my god เดี๋ยวผมกะจะลองเคาน์เตอร์นะ แต่เอาจริงๆ ผมเป็นคนเล่นดาบยาวเป็น main ก็จริง แต่ผมเป็นคนที่เคาน์เตอร์กากมากนะแต่ได้ไงเดี๋ยวผมจะพยายามลองดูแล้วกัน คือผมเสียเกียรติไปแล้วอ่ะ ผมไม่เคยตายมาก่อน แต่เมื่อกี้ตายสองละ ช่างแม่งเถอะตอนนี้ เดี๋ยวไม่รู้จะเคาน์เตอร์จังหวะไหนดีนะฮะ ผมเองก็ลืมเปิด hub เพราะว่าคราวก่อนปิดไปก็ปิดยาวไปเลยนะฮะ อย่างที่เห็นว่าตอนนี้ทั้งฉากเนี่ยมันมีอยู่แค่4ตัว แต่ Objective ของเราเนี่ยต้อง kill 5ผมรู้สึกว่าอีกตัวที่5นี่แหละตัวดีเลย มันจะต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอน คือ ไอ้แค่ตัวใหญ่ one hit kill ก็แย่แล้วนะ ผมรู้สึกว่าถ้าตัวที่5มันมีอะไรพิเศษกว่านั้นนี่อาจจะเหนื่อยนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าอยากให้มันมี quest แบบนี้อีกเยอะๆนะครับ แบบว่าเอาตัวตลกตลกตัวอะไรมาก็ได้แล้วแบบ buff เลือดให้มันเลือดเยอะๆเยอะๆอะไรประมาณนี้นะแบบ ต้องตีมาประมาณ10นาที20นาทีอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีนะแบบ มันไร้สาระดีอ่ะมันคลายเครียดคลายเครียดนะครับ แต่พูดถึงก็คือ quest นี้มีระยะเวลาจำกัดเพียงแค่1วันนะครับ เพราะงั้น ก็จะเป็น 7 โมงเช้าของวันที่1มกราจนถึง ช่วง 6:59 ของวันที่2มกราคม 2019 เท่านั้นนะฮะ เฉพาะบนเครื่อง PS4 และ Xbox One อันนี้มันตัวใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม โอเค โอเค ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย เยอะมากๆด้วย เดี๋ยว <laughs> ผมมัวแต่เลือกของอยู่ ชิบหายละ อะไรวะเนี่ย ก็เฉพาะบนเครื่อง PS4 และ Xbox One นะครับ ส่วนทาง PC ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่นะฮะ มันไม่มีหีบของเราใช่ไหมผมพยายามจะเอา Pitfall กับ Shock Trap มาลองดูนะฮะ แต่จริงๆมันเป็น monster ขนาดเล็กกันแหละ แค่มัน up size มันใหญ่ขึ้นเฉยๆนะ ก็คาดว่าคงจะไม่ติดกับดักทั้งสองอย่างนั้นนะฮะ แต่ยังไงเดี๋ยวผมลองมา test อีกทีหนึ่ง ผมยังสูงไม่เท่าข้อขามันเลย เมื่อกี้ผมสูงเท่าตูดมันใช่ป่ะ นี่ผมยังข้อขามันยังไม่ถึงเลยอะ แค่ตัวมันใหญ่มากอะแต่ขี่ไม่ได้นะ มันเป็นมอนขนาดเล็กนะ ผมค่อนข้าง การันตีแล้วโหดูมันเขี่ยฝุ่น <laughs> ผมเคาน์เตอร์มั่วๆไปเล่นหนึ่งที เฮ้ยทำไมมันวนทำไมมัน drift DK เหรอมึง ฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคาน์เตอร์ดูนะ ฟิก <laughs> ถ้ามันเป็นมอนตัวอื่นน่ะที่ผมเคยสู้ด้วยแบบ สัก 4-5 รอบอะไรเงี้ยผมยังจะพอจับ movement มันได้นะ จับว่าจังหวะไหนมันจะเคาน์เตอร์ จังหวะไหนมันจะโจมตีนะ แต่ อีตัวเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าผมฆ่ามันไม่ถึง10ตัวด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอย่างมากสุดที่ผมจะไปหามันเนี่ย ก็ไปหาอีนกดำที่ชื่ออะไรสักอย่าง นกขาวจะ Phantom Bird ใช่ไหมนกดำจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ชิบหายละ <laughs> เคาน์เตอร์ไม่โดนอ่ะ เคาน์เตอร์ไม่แม่นไม่เป็นเลยอ่ะ กับตัวนี้นะ แต่ตัวอื่นๆผมยังพอได้นะแต่ โอ้ไอหมูโสโครกนี่ผมไม่เป็นจริงๆว่ะ โอ้ my god ตายไป5รอบแล้วอ่ะ โอ้โห เล่นขำๆจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย คือแบบ อยากจะพยายาม make fun กับวิดีโอให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าของรางวัล หลังจากจบ quest นี้มันไม่มีอะไรนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ ไหนมาดูซิเผื่อมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราตอนท้ายนะฮะอาจจะเป็น ของอะไรพิเศษพิเศษนะฮะ ก็มีเห็ดกับพวก เอาไว้อัปเกรดชิ้นส่วนอาวุธหรือว่าชุดเกราะต่างๆนะครับ แล้วก็มี fur ticket ซึ่งเอาไว้ออก layer armor ที่เป็นหัวแมวกับหัวหมูนะฮะ ก็ไม่มีอะไร ก็ก่อนจากกันไปผมก็มาทำ Myth Buster เล็กๆน้อยๆกันอีกสักหน่อยนะฮะ ก็ขอกล่าวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสวัสดีปีใหม่ปี 2019 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ